สวัสดีครับผมพบกับพี่วีนะครับแล้วก็ช่อง VchaiBlog นะครับผมวันนี้มาที่ที่หนองไคร้นะฮะที่หมู่บ้านสันนาอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายนะฮะวันนี้เขามีการหาปลากันที่บริเวณหนองไคร้นะครับผมพี่วีก็ซิ่งมอไซค์มาเดี๋ยวจะมาดูเขาหาปลาแล้วก็ยกยอนะที่หนองไคร้นะครับ นี่นะตอนนี้พี่วีก็อยู่ที่หนองไคร้นะครับผมหมู่บ้านสันนานะครับ อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายนะฮะดูผู้คนหาปลากันนะครับโอ้โห เยอะมากนะเต็มคลองแล้วนะ ส่วนมากจะเป็นยกยอนะครับยกยอกัน อุ้ยเยอะจริงๆอุ้ยปลาเยอะจริงๆนะครับดูดิ ยกมานี่อุ้ยเยอะมากเยอะมาก ไม่น่าเชื่อเอ้ยเยอะกว่าน่าจะทุกบ่อเลยนะครับ โอ้โห อุ้ยดูตรงนั้นในปลาตัวใหญ่ ตรงนั้นในปลาตัวใหญ่
เอาลงเหีย โอ้เอาลงกา
โอ้ยมีกุ้งคว่ำกว่าครับอุ้ยกุ้งตัวใหญ่มาก อุ้ยมีกุ้งด้วยกุ้งกล้ามกรามนี่กะ อุ้ยกุ้งโอ้โห อุ้ยตัวใหญ่มาก
เออแฮะ
โอ้โหนี่นี่พี่ยกยกยออย่างเดียวกันนะ
เออป้าซอตังหิมเลยกะ
อ๋อเซาะหากุ้งนี่เนาะใช่อันนี้เซาะเนาะ
หาตังหิม
โอ้ยดูกุ้งครับได้กุ้งนี่ก็คุ้มแล้วโลนึงมัน ดูนะฮะนี่กุ้ง
มันเขาซ่อหลายกันเลยอันนี้เห็น
โอ้ยกุ้งเขาปล่อย
บ่ได้ซ่อละเขาซ่อนัก
อืม
ได้กี่ตัวบ่ฮู้
อุ้ยกุ้งนี่ตัวใหญ่มากเห็นไหม คุ้มคุ้มคุ้มเลยนะฮะคุ้มเลยอุ้ยปลาช่อน โอ้ยพ่ออุ้ยได้ปลาช่อนตัวใหญ่ขนาดเลยครับโอ้ น่าจะโลนึงเนาะโล หว่านแหเนาะ อืมโอ้โหนี่เต้นะ โอ้คนเยอะเลยนะโอ้นี่ปลาพ่ออุ้ยได้ปลาช่อนตัวใหญ่มากเลยให้ดูปลาช่อนใกล้ๆครับ โอ้โหโลน่าจะโลกว่านะ โลกว่าเลยนะ เดินดูนี่ก็จะหว่านแหกัน ได้ก่อนครับได้กุ้งก่อน ได้กุ้งก่อน
มาหา
<laughs> โอ้เขาได้กัน อ๋อได้หนึ่งตัวโชว์ให้ดูนะ โอ้ตัวใหญ่มากเลยนะฮะกุ้งตัวใหญ่นะ โอ้ <laughs> ตัวเดียวได้ตัวเดียวนะ ตัวเดียว อ้าวได้แล้วได้ <laughs> โอ้ฝั่งนู้นได้หลายขนาดครับผมฝั่งนู้นนะ
นะ
เออ
มันมันมัน
มัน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 โอ้โหกุ้งนะฮะได้กุ้งกัน เดี๋ยวไปฝั่งนู้นกันนะครับ ยกยอ โอ้โหกุ้งนี่ได้เป็นไฮไลท์เลยนะ โอ้ได้หลายขนาดเนาะได้ได้กุ้งก่อน
อืม มันบิดออกไปหมดอ่ะ
ได้กุ้งก่อน
มาได้ยายพูดก็ได้อ่ะ
เออฝั่งนู้นได้กันนะ
อืม
โอ้ได้เยอะนะฮะน่าจะ
มันสักตัว
<laughs> ส่วนมากเป็นปลานิลเนาะ
อืมปลานิลปลาช่อย
ปลานิลปลาสร้อย อืมโอ้ตรงนี้ ตรงนี้ทำอะไรดีนะอุ้ยนี่กุ้งตัวใหญ่มากลุง ตอนนี้ก็พี่วีก็นั่งอยู่ที่ริมตลิ่งนะครับบริเวณหนองไคร้ นั่งดูผู้คนเขาหาปลากันนะครับผมกับอากาศเย็นๆตอนเช้าๆนะตอนนี้ประมาณสักแปดโมงกว่าๆแล้วนะครับ อากาศดีมากๆเลยแล้วก็เห็นแต่ละคนได้ปลาได้อะไรกันนี่โอ้โหตื่นเต้น <laughs> ตื่นเต้นแทนนะฮะมีกุ้งมีปลามีตัวใหญ่ๆเยอะมากเลยนะฮะปลาจีนปลาอะไรเงี้ยนะฮะแล้วตอนนี้เขาก็เริ่มบางส่วนก็ทยอยกลับบางส่วนก็ยังไม่กลับนะครับ นั่งอยู่ที่ดูเขาหาปลากันนี่แหละนะฮะ ได้ก่อนครับได้กุ้งก่อน ได้ตัวเดียว
กุ้งแสนแปดเหลือกับตัวเดียว
โอ้บ่ทันเขาเลยนะไม่ทันเขานะฮะ อะ อ๋อคนละ คนละตัวสองตัวน่ะ ได้คนละตัวสองตัวพอได้ดีใจ โอ้ยอยู่แม่อุ้ยได้นักขนาดครับโอ้น่าจะหลายโลนะสิบโลนะเนี่ยห้าโลอุ้ยปลาอันนั้นปลา ปลาปลาบูปลาบูโอ้ยหมานขนาดครับ โอ้ โอ้อันนี้กิโลเนี่ยช่างยัง
อย่างประมาณสามโลได้
ใน ประมาณสามโลอันไหนกุ้งอ่ะ
เนี่ย
โอ้ยตัวใหญ่อยู่นะ ยกยอได้หรือว่าไง
ยกยอได้นะ
อืม โอ้ตัวใหญ่อยู่เออเก็บไว้ไปทำต้มยำทำแกงน้ำพริกอุ้ยตัวใหญ่นะเนี่ยน่าจะได้เยอะกว่านี้
อืมสักสามตัวเนาะ
เออกำลังดี โอ้ได้เยอะอยู่คุ้มอยู่ร้อยหนึ่งใช่ไหม
ห้าสิบบาท
อ้าวทำไมถูกอ่ะ ปูนี่ปลาลอยมา ติดข้างนี้เป็นปลาก้างนะครับปลาก้าง น่าจะลอยมาหนีเขาหาปลาตรงนู้นนะฮะ นี่บางคนก็จับ เดินจับนี่ก็ได้ไม่ต้องลงเลย <laughs> นี่นะฮะนี่ตัวหนึ่งพี่ โอ้นี่นี่นี่ลอยมาเนี่ย อันนี้คือมันหนีมาเนาะพี่เนาะ
เมาหัว
อ๋อมันเมาเนาะ <laughs> เออคนมันนักเมาเนาะ
คนมันนักหรอ
โอ้ไม่ต้องไปลุยก็มีเดินเก็บเอาก็มีนะ <laughs> เดินเก็บเอามันเมานะปลาเมา โอ้ยเต็มเลย อันนี้หวานแหนะ ปลานิลน้อย ปลากระดี่ปลานิลน้อยปลากด เท่าที่ดูนะฮะปลากด โอ้โหปลาที่นี่เยอะมากเลยนะฮะบอกเลยว่าที่หนองไคร้นี่ปลาเยอะจริงๆเยอะแบบว่าอืมคนก็เยอะด้วยนะที่มันที่มันสนุกคือมันมีกุ้งนี่แหละกุ้งที่หนองไคร้นะครับแล้วก็ตัวใหญ่มากบางทีไม่ต้องลงหนองเลยอยู่ข้างก็หยิบปลาหยิบใช้มือได้หยิบเอานะครับ
อันนี้อันนี้กิโลเท่าไหร่
ปลาขาวปลาขาวปลาข้าวเนาะอันนี้ปลาข้าวเนาะ อันนั้นปลาอย่างครับตัวแดงๆปลาจีนปลาจีน
กิโลสองร้อยอ่ะ
โอ้โห
สองร้อยพอดีอะ
ปลาจีน
กิโลพอดีอ่ะ ก็ได้ตัวเดียวน่ะ ชื่อก็ ชื่อก็ขาย
โอเคนะครับผมอย่าลืมกดติดตาม Subscribe ช่องของพี่วีด้วยนะฮะสำหรับหนองนี่ก็เปิดเป็นประจำทุกปีนะฮะทุกวันที่สิบนะครับที่สำคัญก็คือบัตรละห้าสิบบาทถูกมากแต่ละคนนี่ได้ไปไม่ต่ำกว่าสามโลแน่นอนนะคุ้มค่าจริงๆเลยนอกจากจะได้ปลาเยอะคุ้มค่าแล้วยังสนุกม่วนนั่นเองนะฮะโอเควันนี้จะปิกบ้านแล้วอย่าลืมกดติดตามกันนะสวัสดีครับ